สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับการแนะนำวิธีการลวกไข่ค่ะ เพื่อทานกับชากาแฟ โอวัลตินในช่วงเช้าหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่อีกหลายคนก็ไม่สามารถทำได้แบบนี้ ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ วิธีการลวกไข่ให้ได้ในแบบที่เราต้องการจะกินจะทานกันไม่ได้ยุ่งยากอะไรดูคลิปมันให้จบแล้วนำไปทำตามค่ะ ขั้นตอนเตรียมน้ำพอท่วมไข่ที่เราต้องการจะลวก และเติมเกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะจะเป็นเกลือเม็ดเกลือป่นได้หมดเลย และเมื่อน้ำเริ่มเดือดไปประมาณ 1 นาที เราก็เติมน้ำอุณหภูมิห้องลงไปนิดนึงเพื่อให้น้ำที่เดือดอยู่เบาลงเวลาที่เราหย่อนไข่ลงไปไข่ของเราจะได้ไม่แตกนะคะ และทำการหย่อนไข่ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วลงไปทำการต้มได้เลยค่ะ ส่วนระยะเวลาในการต้มในน้ำเดือดๆแบบนี้เราจะจับเวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ ถ้าใครต้องการไข่ที่มีความสุกมากกว่าในภาพที่มนโชว์ให้ดู เราก็เพิ่มระยะเวลาเป็น 4 นาที 5 นาที ระยะเวลาในการต้มช่วง 3-5 นาทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าชอบสุกมากสุกน้อยนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดระยะเวลาเองได้ และนี่ก็เป็นไข่ที่มนทำการลวกประมาณ 3 นาทีนะคะ จะสังเกตได้ว่าไข่ขาวจะสุกหมด ส่วนไข่แดงจะมีลักษณะนี่น่ากินเป็นไข่ออนเซ็นแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบสุกมากกว่านี้ก็ลวกนานกว่านี้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน ส่วนการกินการทานค่ะ บางคนอาจจะดับคาวหรือชอบรสเค็มปะแล่มปะแล่มก็ใส่ซอสเหยาะลงไปนิดนึงได้นะคะ จะใช้ยี่ห้อที่บ้านมีก็ได้ หรือจะใส่พริกไทยลงไปเพิ่มก็ได้ คนให้เข้ากันทานแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มสมรรถนะเช้า 2 ฟอง เย็น 2 ฟองทานเป็นประจำมนบอกเลยว่าผลชัดเจนสำหรับท่านชายทั้งหลายที่มองหาทางเลือกค่ะ ส่วนใครจะทานกับกาแฟดำเราก็สามารถที่จะทานร่วมได้นะคะ และหลายๆคนที่ชอบอยากจะทานร่วมกับนมค่ะ เพื่อช่วยย่อยเพื่อช่วยให้สมรรถนะร่างกายและแคลเซียมในร่างกายดีขึ้น ช่วยบำรุงร่างกายช่วยป้องกันโรคค่ะ เราก็ทานร่วมกับนมจืด เราสามารถที่จะใช้นมจืดทานร่วมไปได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยทานนม ไม่จำเป็นจะต้องใส่นมก็ได้ค่ะ ทานแบบเพรียวๆได้เลยแบบที่มนแนะนำนมจะช่วยเสริมสร้างสมรรถนะและบำรุงร่างกายเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงดีเพิ่มไปอีก และก็ตอบสำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าพอลวกแล้วไม่ใส่นมได้ไหมได้ค่ะ เราจะไม่ใส่นมก็ได้บางคนไม่ทานนมหรือแพ้นมนะคะ บางคนที่บอกว่าใส่นมไปแล้วท้องเสียถูกต้องค่ะ เพราะร่างกายของคนเราที่มีอายุมากขึ้นจะสามารถผลิตโปรตีนได้โดยที่ไม่ต้องทานนม เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้ ทานในแบบที่เราชอบขอให้เป็นไข่ลวกวันละ 2-4 ฟอง เสร็จเรียบร้อยสำหรับไข่ลวกเมนูที่หลายๆคนกำลังอยากจะลองทำกินทำทานกันดูค่ะมนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่มองหาวิธีการลวกไข่ การทานไข่เพื่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกายสูงสุดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับมนวันนี้ขอตัวไปทานไข่ลวกก่อน ท่านชายทั้งหลายที่จะเพิ่มสมรรถนะอย่าลืมไปทำกินทำทานกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ